ครับสวัสดีครับ วันที่ 9 กันยายน 2563 ตอนบ่ายนะครับ ก็ วันนี้ กิจกรรมหลายอย่างตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาแต่เช้านะครับ เพราะว่าเมื่อคืนที่แล้วเนี่ยนะครับฝนตกหนักมาก ฟ้าร้องเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะครับ ระหว่างที่นอนอยู่ก็ ตื่นขึ้นมาก็เลยนอน นอน หลับหลับตื่นตื่นนะครับ ก็ ความจริงปรับเวลาได้แล้วล่ะฮะปรับเวลาจาก ลาตินอเมริกามาเป็นเวลาไทยได้แล้ว ก็คือ ตอนกลางคืนน่ะนอนหลับละเพราะว่าเวลาไทยกับเวลาลาตินอเมริกาเนี่ยนะครับแตกต่างกันมากนะครับ คือของไทยตอนเที่ยงของลาตินอเมริกาเที่ยงคืนนะครับ ก็เดินทางก็ 2 วันดังนั้นเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ผ่านพ้นไปละ แล้วก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ดีทีเดียว ผมพอปรับตัวได้ สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ คงเริ่มออกไปพบปะเพื่อนฝูงหลังจากที่ออกจาก quarantine แล้วนะครับ คงได้ไปพบปะเพื่อนฝูง ซึ่ง ก็มีเหมือนแบบเป็น shopping list ลองเมนูที่จะทำนะครับ ที่จะทำเพราะว่า 8 เดือน อยู่ที่เปรูโดยไม่มีโอกาสกลับมาเมืองไทยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าเจอกับ สถานการณ์ล็อกดาวน์ตอนนี้เปรูเองก็ยัง อยู่ในลักษณะของ ความ เรียกว่าความเข้มงวดในเรื่องของการต่อสู้กับไวรัสอยู่ เพราะว่า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคงจำได้ในเรื่องที่เมื่อเร็วๆนี้ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมี ข่าวว่าที่ผับแห่งหนึ่งนะครับ มีคนไปแล้วก็ตำรวจไปตรวจแล้วก็ คนนักเที่ยว ตกใจนะครับ ตกใจแล้วก็ วิ่งหนีเหยียบ กันตายนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วทำให้ทางรัฐบาลเปรู รวมถึงคนต่างชาติที่อยู่ในเปรู คณะทูตด้วยก็รู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะ ไม่น่าเกิดขึ้น แต่ธรรมชาติของคนเนี่ยผมเข้าใจดีนะครับ คือไม่ได้พูดทางนู้นทางนี้นะครับ ผมเข้าใจดีว่าธรรมชาติของคนตอนนี้เนื่องจาก ที่ต่างๆเนี่ยโปรโมทในเรื่องของ social distancing ให้คน อยู่ในระยะห่าง แม้แต่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ ผมได้มีโอกาสเจอกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเปรู ในช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ก็บอกว่า เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เจอหน้ากันก็เจอกันทางเนี่ยนะฮะ คุยกันทางออนไลน์แบบเนี้ย แล้ว ก็คงอีกนานเพราะว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเปรูตอนนี้ก็ยัง work from home อยู่นะครับทำงานจากบ้านอยู่ ผมไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน แต่ว่าก็คงอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยจนกว่า 1 เรื่องของไวรัสหายไปโดยค่อยๆหายไปโดยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ อันที่สองมี วัคซีนเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้ก็ มีข่าวว่าที่เปรูก็มีการทดสอบวัคซีนอยู่ หรืออันที่ 3 เกิด herd immunity ขึ้นในเปรู หรือในลาตินอเมริกาในประเทศใกล้เคียง เพราะว่า ลาตินอเมริกาตอนนี้เป็นดินแดนที่ มีการแพร่ระบาดของโควิดโคโรนาไวรัสเนี่ยเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็รัฐบาลของประเทศแถบนั้นนะฮะเปรู โคลัมเบีย โบลิเวีย เอกวาดอร์ ต่างๆ นานาเนี่ยเวลาจะ ออกมาตรการเนี่ยก็จะคุยกัน เพราะว่าเป็นประเทศที่พูดภาษาสเปนเหมือนกัน ก็จะคุยกันยกหูโทรศัพท์คุยกัน ก็บอกว่า เราจะปิดประเทศนะต่างๆ นานา ส่วนปิดมากปิดน้อยความเข้มข้นเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ดำเนินอยู่ นะครับ หลายประเทศตอนนี้เริ่มเปิดสนามบินละในลาตินอเมริกา แต่ว่าเปรูยังปิดอยู่ มีแนวโน้มว่าจะเปิดเดือนหน้า แต่เป็นข่าวแค่นั้นเอง ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการเปิด ประเทศสำหรับประเทศที่ปิดประเทศนานๆเนี่ย ยังมีสิ่งที่ต้องทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องว่าคนที่จะเดินทางเข้ามา กลับเข้ามาเนี่ยจะต้องมี ใบรับรองแพทย์แบบไหนแบบไหน เป็นการตรวจ โควิดแบบ โมเลกุล molecular test หรือเปล่าอะไรทำนองเนี่ยเป็น PCR นะครับ ผมก็ จับตาดูอยู่ เพราะว่าหลังจากที่ผมเสร็จธุระจากตรงเนี้ย เวลาผมจะเดินทางกลับไปที่ลิมาเปรู ผมก็ต้องดูว่าผมต้องหาใบรับรองแพทย์ยังไง เพื่อที่จะ ให้สามารถเดินทางกลับเข้าไปใน เปรูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ส่วนในประเทศไทยเองผมค่อนข้างจะประทับใจกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ ที่โรงแรมที่ผมอยู่นะครับ ก็ดูแลดีนะครับ ทั้งในเรื่องของการพูดคุยนะครับ แล้ว ก็ความที่ ทุกคนเนี่ยนะครับมีจิตสำนึกมี awareness ในเรื่องของการป้องกันตัว ดังนั้นนี่ผมเชื่อว่า เมื่อเราพ้นกำหนดของควอรันทีนแล้ว 14 วันแล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะกลับเข้าไปสู่ครอบครัวนะครับ แล้วก็ คือจะใช้ประสบการณ์ของตัวเองจากต่างประเทศ เพราะว่าเที่ยวบินที่พวกเรามาเนี่ยมาจากอัมสเตอร์ดัม ซึ่งในยุโรปเราก็ต้องยอมรับว่าเขาจะ ผ่อนคลาย มาก เพราะว่าเขามองว่าโควิดก็เป็นโรคชนิดหนึ่ง contagious ติดง่าย แต่ก็ต้องอยู่กับโควิดอยู่กับมันนะครับ สามารถที่บริหารจัดการได้ป้องกันตัวได้ พอสมควรต่างๆนานาเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสอยู่ที่เปรูก็ดูแลคนไทยใช่ไหมครับก็บางครั้งก็ได้คุยกับคนไทย เราก็เห็นเรื่องราวต่างๆนะครับว่าคนที่กลัวเนี่ยกลัวจริงๆกลัวจริงๆนะครับทำให้บางคนเนี่ยคนไทยบางคนก็ไม่กล้าไปตรวจเพราะกลัวว่าถ้าไปตรวจแล้วบอกว่าเป็นโควิดก็ เจ้าของบ้านก็อาจจะไม่ให้อยู่บ้านอะไรทำนองนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า อย่ากลัวเกินไปนะครับคือก็ เอาตามพอสมควรนะครับเดินทางสายกลางนะครับวันนี้ ก็ คงมี message ที่จะพูดในช่วงเวลานี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ